โล่งอกมี 2,900 แล้วเว้ย มา 2,900 แล้วมา ขอนมาดิ เออสวยอะทุกคนเอาว่ะ ทุกคน
คำเตือน วิดีโอชุดนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำหรือทำตามเหมาะสำหรับผู้ที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไปนะจ๊ะเพื่อน Let's go.
โยเพื่อนๆกราบสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Turbo Gaming กันด้วยฮะก็อยู่กันที่เกม Rock vs Paper ฮะก็คือฝั่งซ้ายคือ Rock ฝั่งขวา vs Paper นะฮะก็เกมนี้เป็นเกมแนวเป่ายิงฉุบนะฮะแต่แทนสัญลักษณ์พวกเป่ายิงฉุบเนี่ยก็คือดาบแทนกรรไกรฮะก้อนหินแทนค้อนแล้วก็กระดาษก็คือกระดาษนะไม่งงกันนะเพื่อนๆไม่งงกันนะหวังว่าจะไม่งงกันนะ อ่ะมาทุนเรามาที่ 5,000 เดี๋ยวเราค่อยๆเล่นก่อนแล้วกันนะทุนมาที่ 5,000 เอาสักเท่าไหร่เดียวทุน 5,000 เอาตาละ100ไปขำๆเผื่อเราโดนนะเราต้องกดคูณ2ขึ้นมาเรื่อยๆนะเพื่อนๆนี่ไงว่าแล้วก็โดนก่อนเลยไม้แรกไอเวนเอ้ย เราจำเป็นต้องกดคูณ2จริงๆนะถ้าเราโดนเพราะว่าเหมือนแบบว่าเราทบเอาคืนอะเข้าใจปะไม่งงใช่ไหมทุกคนไม่งงใช่ไหมก็เหมือนกับการเล่นบาร์แหละ อ่ะไปต่ออ่ะรอบนี้เสมอก็ไปต่อ ขอคืนหน่อยโอ้โหมือออกกรรไกรดักกูอีกแล้วไป400รอบนี้400งานไว หินมาดิ หินมาดิสวยเอาว่ะเนี่ยมันต้องเล่นแบบเนี้ยทุกคนมันต้องเล่นแบบเนี้ยเนี่ยเราถึงจะได้กำไรคืน อ่ะพอได้กำไรแล้วเราก็ลดหน่อยลดหน่อยไป กดกรรไกรไปรอบนี้สวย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 รอบนี้สวยรอบนี้สวย เอาว่ะทุกคน เอาเรื่องว่ะค้อน อยากกระดาษนะมึงอยากกระดาษนะกูว่าแล้วมันกระดาษ กระดาษเหรอ อ่ะเอาดาบไปสู้หน่อยเอาดาบไปสู้หน่อย พอดาบปุ๊บมันค้อนคอยดู ดาบเจอดาบอะดาบเจอดาบอะได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ เสมออีกแล้วเสมอบ่อยเกิน เสมอเหรอกดเลยแล้วกันช็อตนี้กดเลยแล้วกันชอบเสมอเหรอกระดาษมาโอ้โหเสมอรอบที่3มาเป็นไปได้ยังไงเสมอ3รอบติดอะ มันไส้วะ มันคงไม่ออกกันไกลอะรอบเนี้ยมันได้อะเอ้ยมันหรือมันจะออกกันไกลต่อวะ
What?
โอ้โหค้อนเจอค้อนอะ
What? Are you crazy?
ไปค้อนอีกทีไป ค้อนอีกทีนะกันไกลมามันกระดาษมันเลียงซ้ายว่ะจำไว้นะทุกคนมันเลียงซ้ายอะ มันเลียงซ้ายอะแล้วมันจะค้างที่กระดาษฮะรอบนี้มันจะแช่ที่กระดาษ อย่างแน่นอน แช่ปะโอ้โหมันย้อนกลับมาขวาไอเวน ไม่นะทำไมเราโดนหนักจังวะ มา เอาคืนแบบสวยๆ เอาคืนแบบสวยๆโอ้โหยังไม่ได้ ยังไม่ได้ยังไม่ได้อ่ะไปไปมา กลับมาค้อนแน่นอนมึงกลับมาค้อนแน่นอนช็อตนี้โอ้โหโดนอีกแล้วเรา โดนบ่อยเกิน อ่ะไปต่อ โอ้โหโดนอีกแล้วอะเหลือจะเชื่อทุกคนโดนอย่างเดียวเลยว่ะอะไรวะเนี่ย โอ้โหเหลือทุนแค่นี้เองอะ ทำอะไรได้บ้าง114ทำอะไรได้บ้าง
ว่ายไม่น่าเสี่ยงหรอก
ก็ต้องสู้อะทุกคนทุนเหลือแค่นี้ก็ต้องสู้ฮะมา ไป เสมออีกแล้วใจตรงกับกูเกินไปไหม ใจตรงกันเกินไปหรือเปล่าทุกคน ใจ ตรงโอ้โหใจตรงกันจริงนะทุกคนใจตรงกันจริงอะ มากระดาษวนซ้ายเรื่อยวนซ้ายเรื่อยเลยแล้วกันมา เนี่ยใจตรงกันเกิน ใจตรงกันเกินไปหรือเปล่า สักพักแม่งแช่กระดาษ นี่ไงเรียบร้อยค้อน เฮ้ยใจตรงเกินไปเปล่าทุกคนใจตรงเกินไปเปล่า เสมอบ่อยเกินเสมอบ่อยเกินไอ้หนูเสมอบ่อยเกินมันน่า3 ครั้งมันน่า3 ครั้ง ค้อนไปดิโอ้โหเสมอแก เสมอกีตาร์ติดแล้วเนี่ยทุกคน เสมอกีตาร์ติดแล้วเนี่ย
ดอกเดียวไม่อยู่ให้ขออีกสักดอกแล้วกัน
กระดาษไปดิ สวยสับไปรอบนี้สับไป มาแบบสับๆทุนเรา5,000นะเพื่อนๆบอกไว้เลยว่าทุนเรา5,000นะ ทุนเรา5,000นะอย่ากระดาษนะอย่ากระดาษนะขอร้องอย่ากระดาษนะเออสวยอะเอาว่ะ เอาว่ะ เอาว่ะทุกคนมากระดาษรอบนี้กระดาษไป รอบนี้กระดาษไปต้องหมดหน้าต่างเรื่อยๆต้องหมดหน้าต่างสวยฮะเอาว่ะ เอาว่ะทุกคน มีทรงว่ะแบบเนี้ย มีทรงอะมีทรงได้ทุนคืนนะมา ปึ๊บ กันไกล เปลี่ยนเลยแล้วกันเปลี่ยนไปค้อนเลยแล้วกันมา ไปค้อนเลยแล้วกัน กันไกลมาอีกดิ เออสวยอะเอาว่ะเอาว่ะจะได้ทุนคืนแล้วจะได้ทุนคืนแล้วเพื่อนๆจะได้ทุนคืนแล้วฮะ ผมว่ามันกระดาษรอบเนี้ยผมว่ามันกระดาษลุยฮะ ลุยฮะเออสวยเอาว่ะทุกคน เฮ้ยโล่งอกโล่งอกโล่งอกมี2,900แล้วเว้ย มา2,900แล้วมา ขอนมาดิ เออสวยอะทุกคนเอาว่ะ ทุกคน เรากลับมาที่ กำไรฮะโอ้โหทุน5,000นะจาก200กว่าบาทแล้วเพื่อนๆจาก200กว่าบาทแล้วเมื่อกี้โอ้โหเล่นเสี่ยวแวบเลยอะ
โอ้ ของแท้ตัวนี้
เฮ้ยจากเหลือ 100กว่าบาทเนี่ยโอ้โหกลับมามีกำไร700ว่ะเอาเรื่องว่ะเอาเรื่องว่ะเพื่อนๆเอาเรื่องว่ะ ได้อยู่ได้อยู่ฝีมือผมก็ได้อยู่ฮะบอกให้ ฝีมือผมก็ได้อยู่โอ้โหกระดาษเสมอไปกระดาษเสมอไป โอ้ยถือว่าเราเอาตัวรอดได้เก่งนะเนี่ยทุกคน โหถูกกีตาร์ติดวะตอนนั้นถูกกีตาร์ติดวะทุกคน ถูกหลายตาติดจัดเนี่ยจาก200เนี่ยเอ้ยจาก100เนี่ยมันอยู่ข้างล่างจาก100เนี่ยขึ้นมา204 6โคตรโหดอะทุกคนบอกให้ อ่ะ โอเคเดี๋ยวขอดูสกอร์นิดนึงดูไงวะอยากดูสกอร์ดูไม่ได้เหรอ เนี่ยจาก200ขึ้นมาเป็น4โอ้โหโคตรโหดนะขึ้นมาเป็น5,000นะเพื่อนๆยังเถื่อนนะเพื่อนๆก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยแล้วกันนะผมกลับมาเท่าทุนบวกกำไรอีก500ผมขอพอกันนะเพราะว่า มันเสียวจะโดนมาทุกคนวันเนี้ย ถ้าชอบเกมแบบนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์ให้ด้วยแล้วกันนะจะได้มาเล่นบ่อยๆครับไว้เจอใหม่คลิปหน้าโอกาสหน้ากราบสวัสดีครับเพื่อนๆบ๊ายบาย